สวัสดีครับพอสเดอร์นะซิโร่ผมไปถ่าย Cosmo Survival นะครับ อี พี สี่อยู่กับคุณนนท์นะฮะและคุณนูโน่แต่คุณนนท์เล่นแค่คนเดียวนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวไปเล่นครับ คนดีคนดีแท้ ตอนนี้อยู่บ้านเก่า
อืมอยู่อยู่สวรรค์แล้วเหรอ
เปล่าเออ
กับบ้านเก่า
สวนสวรรค์น่ะ
เอ้ยขอไปด้วยดิ
มันชอบเข้าบ้านคนอื่น เอ้ยแต่ทำไมเขาปิดประตูไว้ทุกทีจะไม่ปิดประตูไว้นะ
อันนี้จะเป็นเรื่อยๆเลยนะฮะก็
เย่เขาเจอทางเลยเขาเปิดประตูไว้
เป็น survival ธรรมดา แต่มาหาแร่ไม่ได้หาแร่ดิ
หาของ
อืมได้หาของ
เปิดกล่องหรือคนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวนั้นเหลือจะสร้างบ้านแบบพี่บิวดิซื้อพื้นที่แบบพี่บิว
สี่หมื่นเลยนะไหวเหรอ
ไม่แน่ใจ
ยิงมาแล้วตีกลับไป
อะไรมาเหรอ
แก๊สยิงลูกไฟมายิงไฟมา เออ อันอาร์ม
แต่
อ่าฮะฮะ
เล่นโอสูได้แล้วเว้ย
ออนไลน์ปะ
ออน
เออไปโหลดเพลงนะมาให้พร้อมเลย มาสมิธแมนมา มาสิ มา มามา มาสิจะเอา skill
เป็นไร
เอา skill เอาเออ โอเค มาจะเอา skill ไม่ Berserk ทำไม Berserk Berserk ทำงานเดี๋ยว Berserk โถ Berserk
เดี๋ยวต้องขุดต้นกระบองเพชรที่น้ำปลูกเอาไว้นะ ปลูกเป็นของตัวเองไว้เลย
อ่าเต็มที่ครับพี่น้องเต็มที่เต็มที่ ready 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 โอ้ Berserk activate
มันอยากรู้ว่า Nether wart เอาไปทำอะไรได้
Nether Wart Nether Wart เดี๋ยวเอาไปทำยาไง
เออใช่ทำไมฉันโง่อย่างงี้
เออ เมื่อจะได้ skill unarm สักทีเนี่ยได้ยากได้เย็นเหลือเกิน
เราอยากไปขุดกระบองเพชร
กำอะไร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 
owner คือใครฟะ
ตอนนี้ซอมบี้ฮิกแมนสวัสดีได้ลาก่อน
ไม่คิดว่าบ้านพี่วิวในชีหินประมาณล้านบล็อก
ไม่ถึงแต่ว่าใช้เยอะใช้ประมาณรวมหลัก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 ห้าพันอัพมั้งอะ
มา เดี๋ยวทีพีพี่แท้เดี๋ยวนะขอขุดของ
ว้าวอย่าทีพีอย่าทีพีพี่อยู่นรก
อ๋อ อ้าวจะไปบ้านพี่แท้ยังไงเนี่ย
อ่าทีพีมาเลยอ่ะ
เดี๋ยว ขนของก่อนดิ
เฮ้ย
ขนของก่อน
มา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 สิไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไปเปล่าโอ้ไปเปล่า สู้โอ้โหใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคนทีละทีละคน อันนี้ก็มาเก็บเวลนะฮะเอาไป enchant กางเกงอะเตรียมได้ชุดเกราะเพชรนะเอาไว้ พี วี พี
หรอเก็บเวลเหรอ
เก็บ เก็บ ดี เอ็น นี่ว่ะ
ไป ดี เอ็น แล้วเก็บบล็อก ดี เอ็น ได้ไหม
ไม่ได้มัน world edit ไปทั้ง world เลยโอกาสนะพี่
ไม่อะยังงง เราทำอะไรใน world นั้นไม่ได้เหรอได้แค่ฆ่า Slenderman ว่างั้น
ค่าย Enderman Slender
เอา Ender เหรอพูดชอบพูด Slenderman ตลอดเลย
Slender มันจะหน้าขาว อยู่ไหน
น่า Ender น้องขนของมาแล้วโอเค
โอ้โหมาจากไหนนะ
พี่แท้เร็ว เอาบ้านตัวเองมา
ยังเป็น ที พี เลย
ก็ลืม T P A D E T A E Enter
อ้าวพิมพ์ผิด
พี่โน้ตเล่นอะไรไม่รู้บนบอล
พอเฉย
เอามาแล้ว ที พี ไปแล้ว เอา น้องขอด้านหน้าน้องขอด้านหน้าเป็นพื้นที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวจะขุดลงไปทำบ้านด้านล่าง
ไม่เอาไม่เอา จะอยู่ก็อยู่อยู่แค่นี้นนไม่เอาไม่เอาเพิ่ม
ฮะ มันจะลงมาด้านล่าง
นั่นแหละไม่เอาด้านล่างไหนพี่ใช้ทำแลบอะไรอีก
ทำไมอ่ะ เอ้ย
อย่าอย่าถ้าอยากได้ทำบ้านซื้อบ้านเองเลย
นึกขอมาใส่นะ
ก็อยู่นี่ไงแต่ไม่ต้องเอาไปสร้างบ้านส่วนตัวในก็บ้านแล้วนี่เนี่ย ก็เนี่ยบ้านแล้วเนี่ย
รอบหน่อย
ที่ประตูบ้านเลยเนอะแต่เป็น Nether ต่อละ เก็บเวลเอ๊ะตอนนี้ตอนคืนใช่ป่ะใช่ป่าวะใช่ป่าวะ ไม่ใช่สแลป
ทำไม ไปเนเธอ
จะไปจะจะจะฆ่ามอนไม่ใช่
ไป Nether หาละ
จะไปหาเวลไง
เฮ้ยระวางอะไรที่นี่ไม่ได้เลยอะพี่แท้
ไหน
วางอะไรที่บ้านพี่แท้ไม่ได้เลย
ทำไมอีกอะ
ทุบก็ไม่ได้
ทำไมพี่ก็แอดนนท์นะไม่ใช่เรื่องไง
เนี่ยเนี่ยจะวางกล่องสมบัติเนี่ยอ้าวได้แล้ว เดี๋ยวทุบกันเผื่อวางไว้ด้านหน้า อ่าฮะลบไม่ได้ มันทุบไม่ได้อะ วางได้ยาแล้ววางได้เดี๋ยวทุบไม่ได้ เฮ้ยวางไม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอ้ยพี่แท้
พี่แอดไปแล้วอ่ะ
เหรอโอเค จะเก็บของใส่กล่องกัน ต้องไปหาหินด้วย อย่ามาหยิบไปจากกล่องแล้วนะ ตกแต่งบ้านซะเลยเนี่ย
อย่าอย่าน้องอย่าวาง
ขอดูกล่องตัวเองก่อนเผื่อมีหิน
เจ๊ดีแท้เซ็งว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูทำเกือบได้ร้อยเกือบได้ห้าร้อย
พี่แท้ พี่แท้ต้องขอ
ห้าร้อยคอมโบอ่ะแม่งมาพลาดตอนสุดท้าย
พี่แท้ต้องขอที่ขุดเหล็กนะ
นนท์มาวางในหน้าบ้านกล่องเนี่ย
โอ้ยของแตกหมดเลย
อย่าวางหน้าบ้านนนท์วางในบ้านนนท์ นี่นนท์เอากล่องมาเอากล่องมาที่วางให้
บ้าน หนึ่งสอง
เพลงนี้โคตรนานเลยว่ะ
แล้วขอที่ขุดเหล็กได้มะ
เอาไปดิ
โอ้ยนึกว่าจะไม่ให้
แต่ว่าที่ขุดไอ enchant ไม่ให้นะ
มันจะเอาในกล่องกล่องกล่องของนั่นเนี่ยจะเอาแค่ที่ขุดเหล็กเฉยๆดาบทองแค่นี้ก็พอ
ถ้าเอา เอาหยิบไปดิแต่ที่ขุดเหล็กที่มันมี enchant อยู่ไม่ต้องอย่าเอานะ
ไปตกปลาห้ามด้วยใช่ไหม
ไปตะปาไปได้
Unbreaking ด้วยนะ
เออเอาไปเถอะ enchant ใหม่ได้ enchant เคเบิลหนึ่งก็ได้ making เนี่ย
แล้วตกปลาได้เวลไหม
ได้ได้
เฮ้ยไม่ใช่ตกปลาได้เงินไหม
ไม่ได้ได้ปลาไปขายได้
ปลาตัวขายได้เท่าไหร่วะ
ต้องดูในช็อปอ่ะ
หรอ แล้วไม่เห็นนะว่ามีขายในช็อป
มี
ฉลาด
แม่ไปไหนฮะ
เอจะเก็บเวลวิธีไหนที่มันเร็วกว่านี้
ไปฆ่าซอมบี้พิกเหรอ
อืม
โอ้ย ตายตายตาย
มันเก็บ มันเก็บเวลได้เร็วสุดแล้วอะ
อุ้ยเป็นเพลงแรกที่กูได้สามแสน โอ้มิดสามไม่ได้กูอุ้ยแรงกิ้งซี
โอ้
เอาลงมาด้วย
เดี๋ยววันนึงนะใครทักสกายมาวะ ไอเอิญ
อายเหรอ
เออเราถ่ายอยู่นะเอิญ
จ้า
ไม่ต้องมาแซมเลย
ค่ะ
ว้า
เศร้าใจแป๊บนึง
โอ้โห
เป็นไร
เยอะเยอะโอ้ยไฟแอคแม็กไฟแอคแม็ก
ที่ไปเล่นเกมฉันก็ได้
แล้ว disorder สี่มายัง
มาแล้วห้ามาห้าก็มาแล้ว
จะถ่ายเมื่อไหร่ก็บอกนะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้นี่มีเพชรจริงๆ
อืม
Enderman นี่เป็นเพชรมาตีอะไรปุ๊บเพชรมันจะตามไป
มาเล่นเอ็มสตาร์ดีกว่าอยากหนุก
แถมตีแล้วเป็นไฟด้วย
แกไปไหนแล้ววะ เปิดประเดี๋ยวหายไปโอ้โห เฮ้ยแม็กมาคูบ
คิ้วไม่ใช่เหรอ
เออมาคูมันอ่านว่าคู
อุ๊บเหรอ
คู
อ่ะอ่านว่าคิ้ว
ตอนนี้ก็อยู่ช่วงสอนภาษาอังกฤษกับนายดีแท้
สอบภาษาอังกฤษกับเราสอบทำไม
สอน
สอนเออ
สอนเราทำไมในเมื่อเราเก่งกว่าเออ
ก็จะหมายถึงว่าคุณ
ดีแท้สอนมึงนี่ไม่เข้าใจดีแท้
สอน
เออ
ในอยู่ในช่วงเวลาดีแท้สอนภาษาอังกฤษอีเออพูดงี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เอ้ยเขต พี วี พี ของตกนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องสอนด้วยทำไมหน้าที่ทำไมเราต้องสอน
โอ้ไม่คุยกับแม่งอะ
กูเครียดเหมือนกันว่ะเนี่ย
ก็เมื่อกี้เขาสอนเมื่อกี้พี่ที่พี่แท้พูดอ่ะเขาก็คือสอน
ก็จะกินนี่มึงสอน
อ๋อ
เข้าใจไหม เป็นโรคโอเจกับพี่แท้ดีกว่า
มึง แท้มึงเอาคนอื่นเครียดเลยนะอีแท้
เครียดเลย
ข้อดีค่าซอมบี้พิกแมนสมาธิเลยบอกมีสมาธิ สมาธิได้อยู่กับซอมบี้พิกแมน เออตาย
พี่แท้ตายแล้วเหรอ
ได้ แต่ดีของไม่ตก
หาตายด้วยเหรอเพื่อน
ใช่แต่ดีตาของไม่ตก
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
Headshot
เอาเกิดมายังเนี่ย
อยู่นรก เกิดแล้วอยู่นรกโอ้ย
เขาก็อยู่ในนรกเนี่ย
โอ้ตายอีกแล้ว
โอ้ยดีแท้โดนไล่เว้ย
เออ
ตายแล้ว
นนนนอย่าลงนะนนนนลงทีนนโดนซอมบี้พิกแมนฆ่าตาของตกนะ และ พี วี พี เปิดด้วย
อย่าข้ามนะขอร้องจะลงไปแค่ขุดหิน
ลูกไม่ นน ขุดไม่ได้นนอย่านนนนอย่าลง เดี๋ยวคนอื่นมาแล้วมาฆ่านน
ทำไมอ่ะ
แล้วซอมบี้พิกแมนน่ะตีตอนนี้ถ้าวิ่งเข้าใกล้มันมันก็วิ่งเข้าคานะมันไม่ตีนะมันจะไม่ตีตีมันจะวิ่งเข้าคาเลยนะถึงไม่ตีก็วิ่งเลย
โอ้ยจะ เอาเฮ้ย อย่างนี้สปาวก่อน
เร็วๆเลย เดี๋ยวคนอื่นมาจะยุ่ง
มันสปาวแล้วมันไม่ไปออกมา
โอ้ ต้องรอห้าวิ
เออเจอเออกดไม่ติด
มีใครพี
ไปแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเดี๋ยว
วี พี อยู่ไหม เหมือนจะไม่มีคน พี วี พี อยู่เลยนะนี่ ใช่
จะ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 
เขาทำได้ไงอ่ะ
พี่แทนโดดลงพื้นเวลอัพ
อืม
ใช่ level acrobatic นี่ acrobatic เยอะโอกาสแบบโดดสูงที่สูงจะไม่มี
คืออะไร
damage จะมีโอกาสโดดที่สูงแล้วไม่มี damage โว้ยลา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 
ลาลาลากดพี่ได้ยายาย
ของอะไรไม่รู้เก็บให้หมด เก็บมันเก็บมันเก็บเวลแค่นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมันมีระบบเพชรแล้วเหรอเนี่ย
เออ
เออได้เดี๋ยวไปทำมั่ง โอ้ไปไหนวะ slash p c s t โอเค เซิร์ฟนี้ลง plugin สัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้วอุ้ยอีนี่นี่
เหรอ
slash home ใช่ เดี๋ยวเอาตัว
มีหน้าไอ้นั่นแม่งมีสัตว์เลี้ยง
เสียงเพลงเบาไปแฮะเดี๋ยวไปปรับน้อยก่อน
แต่พี่แล้วอ่ะเขาลบสัตว์เลี้ยงมาแล้วเขาลบสัตว์เลี้ยงมาแล้ว
ก็ไม่รู้
โอ้แม่หลวง
เขากด พี ซี เอส ที แล้วมันขึ้นก็เลย
slash pet เหรอ
slash pet ไม่ขึ้นต้อง slash พี ซี เอส ที
slash pc นะ
เอส ที
p c
slash warp shop ไปซื้อ
s
slime ball
p c s t do not have my pet อ้าวไม่เข้าใจ
slash home string มาจำได้ที่บ้านอยู่เนี่ย
ก็ไปไม่ได้อะ
มันคราฟอยู่วะ
ไปไม่เห็นได้เลย
อย่างนี้ป่ะเออใช่ โอเคเดี๋ยวก็ออกไปหาซอมบี้ตัวจิ๋วกัน
พี่พี่แท้นั่นไม่ได้มันไม่มี my pet มันเขียนไว้อย่างเงี้ย
ก็นนยังไม่ก็นนยังไม่มีสัตว์เลี้ยงไง
เราจะทำยังไงถึงจะไปซื้อซื้อสัตว์เลี้ยงที่ไหนอะ
เฮ้ยเรารู้แล้ว เดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้มันมันต้องฆ่าเอา
ฆ่าตัวละ ฆ่าสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันเผื่อจะได้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เย่
ฮะ
ได้สัตว์เลี้ยงแล้ว
ใช่ไหม ฆ่าไปฆ่ามาเดี๋ยวมันจะได้สัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไร สปริน
ฮะ
อันหนึ่งอันหนึ่ง
มันจะไปฆ่า Enderman แล้ว
มิลลี่บวก range attack inventory ทอน poison control สาย พี วี พีฟาสโลสปินดาเมจ
Nether
ที่ inventory มอ เอช พี รับไปก่อน
ไป Ender แล้ว
เปิดเซิร์ฟกูได้ปะวะเนี่ย
inventory มอ เอช พี pick up poison จะบวก melee attack range attack inventory
อยากเล่นเซิร์ฟโน่อะ
อ่ะเป็นไรนี่แหละแล้วโอเคแล้ว ยังไงต่อครับ
ฆ่า Slenderman ตัวหนึ่งมาไล่แค่ตัวเดียวใช่ไหม
เล่นไม่ได้วะ
<laughs> ไม่อ่ะ
Slenderman ไล่
ไม่รู้ไหมกูงงเซิร์ฟกูอยู่เหมือนกัน
อ๋อ Slenderman โรคจิตมาช่วยด้วย เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
น่า
ว้าว
โอ้ยนั่นถูก Slenderman ค่ะเดี๋ยวนั้นไป Nether เก็บของก่อน
Only once ฮัลโหลบิล อ้าว
ยอน
โอเคฮัลโหล
อันยอง
ฮัลโหลฮัลโหล
อันยอง
เดี๋ยวออกไม่ต้องออกหรอกช่างมันเถอะ slash pet send อยู่คอสโม
เล่นอะไร
slash pet เอา โอเคมีสัตว์เลี้ยงแล้วเป็นม้าเราตั้งชื่อมันว่าพิกาซัส
ทำไมมันเล่นคอร์ด ใจกระซวย
อี
ใจ
มันเจอไอ้ทัวที่จะฆ่า
ใจกระซวย ใจกระซวยกินคัด
อืม
เอ้ย
ไอ้ผีเปรตมาจำได้อ่ะ
เดินบอก มันมันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ถึงจะได้สัตว์เลี้ยงมา
ไม่แค่เอาเชือกตีสัตว์เลี้ยงแค่นี้ได้แล้ว
โอเคเชือกราคาเท่าไหร่เอ่ย
slash นี่เรามีอยู่ตอนหนึ่งหรอป่ะ slash pet
เอาดิ
abandon ป่ะ
ว่าเมื่อไหร่มันจะลบเสร็จแล้วเนี่ย โอ้
เอ๊ะคำสั่งเพชรมันใช้ยังไงวะสไลด์คำสั่งเพชรเนี่ย
slash slash พี ซี เพื่อเรียกเพื่อเรียก
อันนั้นรู้แต่อยากอยากจะเอาเพชรออกไม่อยากได้เพชรตัวเนี้ย
เพเพลิ
slash pet release
เอาเหรอ
อืม
เนี่ยก็ เออได้เอา slash home แป๊บเดี๋ยวมันมาวัดนี่ slash pc
ดอนดอนดอน
slash pet call slash pet
โอ้ยเดินเดินไปเดินมาโดน Slenderman ฆ่า
Enderman ครับ
เออ Enderman ทำไมมันฆ่าน่ะ
Slender Man
มันเก่งเว้ย
มันยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยเดินมาฆ่าละ
โอ้โห โนเอ้ยเราใช้บั๊กได้
โน่
พักวัด
เฮ้ย
อะไร
บิวเข้าเซิร์ฟมาเลยบิวเร็วมาแล้วมาดูม้าตัวนี้เลือด
คิดว่าโน่ได้เล่นปะ
กูเล่น
ยี่สิบ เลือด
เล่นกีตาร์กับไอพีเว้ย
เลือดยี่สิบหัวใจกับอีกหกดวงอ่ะยี่สิบดวงหกหัวใจยี่สิบหกดวงอ่ะหัวใจเนี่ย
เดี๋ยว
มันทีพีไปแล้ว
โอ้โห
ทีพีดีแท้ รับหน่อยพี่แท้
I want a sexy lady.
เนี่ยยี่สิบหกดวงอ่ะ อมตะเลยอย่างนี้ เนี่ยนนขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมาตรงนี้เนี่ย เนี่ย
นั่นนะ
ทำไมเหรอหมามันทำไมอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ ขึ้น ขึ้นขึ้น ขวาที่ขวา
ชิปดิ
ตัวไหนอะ
ขึ้นมือเปล่าเออแล้วดู
Sexy lady.
โอ้แม่รู้ว่าเป็นพันชีวิตเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ม้าออกนอกบ้าน
หัวใจ อย่านอน
ทำไมชีวิตมันเยอะอย่างเงี้ยอีแท้
ออกไม่ได้อ่ะ
ก็ใช้บั๊กเรามันเป็นบั๊กมั้งเราว่า เราจะหา baby zombie เอ้ย slash warp nether หา baby pigman อยู่
แม่จะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่ baby pigman จ้าที่อยู่ในจ้าถ้าต้องการเราหาไม่เจอนะมีเฮ เวลาไม่อยากเจอนี่เจอกันจริงๆไอ้ baby pigman เวลาจะเจอไม่เคยจะเจอ เอา baby pigman มาใส่ พี วี พี แหละ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ baby pigman จ้าเธออยู่ไหนจ้าออกมาหน่อยจ้า
เฮ้ยใครเอาดาบที่ดาบ ใครเอาดาบที่ถูกไอเนี่ยไว้มาให้นนท์อ่ะ
พี
เอาเอา
Golden Sword Bane of Upon อะไรไม่รู้อ่ะ
เอา
อัตโทพ อด
I want a sexy
ใครเอามาให้น่ะ
lady.
เจอแล้ว baby zombie เอานี่ไปกินอ้าว ไม่โด
Make me crazy.
พี่แท้รับหน่อย
นนยานนยานนยาพึ่งนนยาพึ่ง
ก็ได
slash warp nether พี่อยู่
้
Lady.
นรกนนมานนของตกเอาไหมอะ
โอ้ยไปเถอะเดี๋ยวเก็บของได้เดี๋ยว
Sexy lady.
ไม่เอา อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
เอา
ที่จะเอาสัตว์เลี้ยงไปไหนละไอสัตว์เลี้ยงตัวจิ๋วเจอละ
โอ้ย
น้องสัตว์เลี้ยงจ้ามานี่หน่อยจ้าไอ้ pigman ตัวจิ๋วเอานี่ไปกิน
อยากได้ก็อยากได้ skeleton มาเป็นสัตว์เลี้ยงจัง
โอ้โอ้โอ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะทำโอ้โหซอมบี้เออ
มันอยากได้ skeleton มันเป็นสัตว์เลี้ยงอะ
กินมันเป็นสัตว์เลี้ยงถึงมันไม่ได้ยิงธนูให้นะ
มันทำยังไง
มันจะไม่มีนั่นให้ไม่มีธนู
แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีธนูอะ
ถึงใส่ธนูให้มันมันก็ไม่ยิง
แล้วทำไมมันไม่ยิงอะ
เพราะมันเป็นสัตว์เลี้ยงมันก็เอาของออกก็
ถามเยอะ
มัน
แล้วมันทำอะไรได้อะ
ดี
ก็ตีคนอย่างเดียว
แล้วตีเจ็บไหม
ก็ตีเข้า skeleton ตีธรรมดา ถามเยอะโอ้ยนนท์
ก็ลอง
น่าอธิบายน้องหน่อยสิ
หาความรู้ พี่โน่จะฆ่าตัวตายเหรอ โหอยู่ที่ไหนเนี่ยโคตรสูงอ่ะ
Warp Nether ไปใหม่ จะเอา baby zombie pigman ไปสัตว์เลี้ยงให้ได้ ไปเลย Mega Ball เอ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
เมกาบอลมีด้วยเหรอ
เฮ้ยขึ้นขึ้นอุ้ยเกือบไม่ทัน
เนี่ย
เกี่ยวอะไรนะเกี่ยวอะไรนะเกี่ยวอะไรนะ
รู้สึกมืดเหมือนฝนจะตก
มากก็เตะ
ดอนดอนดอน
อุ้ยโหดโหดไปเฮ้ยโหด โหดไปเฮ้ย
ดอนดอนดอน
ฮ่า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 
ดอนเคยเข้าค่ายมาแล้วใช่ป่ะ
เออตอนปห้า
ปห้า
ใช่ ว้า
เป็นไงเข้าแล้วเป็นไง
ก็เข้าค่ายสยาม
แต่ skeleton มันยิงกันเองอยู่
นี่ได้
สนุกป่ะ
zombie pigman มาแล้วนี่
ดอนสนุกป่ะ
สนุก
เย่เดี๋ยววัน
ว้ายช่วยด้วยถูกไล่ค่ะ
เดี๋ยว วัน
อาทิตย์หน้าใช่ไหม
ไป เดี๋ยววันจันทร์นี่แหละ
อืม
Pet name ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีเนาะ zombie pigman
ของเราวันที่ยี่สิบอ่ะ
เมจิก
Fuck you ไง
<laughs>
Fuck เพราะว่าข่มขืนนะรู้ยัง
รู้แล้ว
รู้ครับ
ว้ายโดนซอมบี้ค่ะ
นี่เมจิกพิก
มา
โอ้เดี๋ยว
ดอน
ซอมบี้ pigman เรานี่เอาไปสายให้มันเล่นสายอะไรดีอะ
มีโชตะตั้งหนึ่งคนอยู่ในคอแหม
Entity
เออ
Combat
พี่แท้อยู่ไหนอะอยู่บ้านปะ
ดอนดอนดอน
Beacon ฮะฮะอะไรหวัดดีหวัดดีเพื่อน
พี่แท้ไปที่บ้านหน่อยจะไป
ขอ
จะไปที่บ้าน
ทีพีมาหาบิวทีพีมาหาบิว
นะขอ
โอ้จะสแลทีพีเอ
เชือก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 
บี บีอยู่ไหนวะ
เชือกเชือก
สาย พีพี
บี
อะไรอ่าโอเค
ไอ แอลดี
เชือก ขอเชือกหน่อย
อ๋อ เอาดาบเวนเอาพาตัวพอร์ตไปใส่
นั่นทีพีพี่บิวแล้วรับหน่อย
เอา
นี่
คลิกซ้ายคลิกขวา
คลิกซ้ายครับคลิกซ้ายมันคลิกซ้าย
เร็วพี่บิ
ได้ไหม
ว
ได้ปะ
พี่บิ
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยว
ว
ไม่ได้เลย
บิวบิวโอเคโอเค
พี่บิวรับหน่อย
ทีวีหาพี่ก็ได้นนท์
โอ้ยไม่นะ ทีพีดีแท้แล้ว
แอกซิโม
อ่ะ ทำไมไม่ได้
ทำไมไม่ได้เราตีไม้แค่ครั้งเดียวก็ได้เลย กดคลิกขวาดูดิกดคลิกขวามาดูดิ
มันก็เป็นการลาก
เออแล้วก็ไปวางรั้วแล้วก็ตีเลือกออกเออ
เชือกหายไปไหน
เฮ้ยเชือกกับนนท์
เอาเชือกมานอน เอามาเออนั่นแหละเยี่ยม
มา
เอ้ยหมาตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ปะนี่ยี่สิบหกหัวใจ
อ้าว
ไม่
โอ้ยอย่าตี
พี่แท้ไหนอะ baby ซอมบี้พี่แท้อะ
ตี
อย่าตีอย่าตีตัวนี้มียี่สิบหกดวง
พี่แท้ baby ซอม
slash pet call
บี้แท้ อุ้ยน่ารักว่ะ
โอเคโอเคยี่สิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวจบ part กันนะผมสวัสดีครับผม
พี่แท้โจมตีมันดิ
ว่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจบ part แล้วจบแค่นี้ก่อนจบแค่นี้ก่อนจบ part จบ part จบ part